ครับมื้อนี้บ่าวต้นก็นำเสนอเมนูปลาดุกต้มปลาร้าครับพี่น้องครับ ก่อนอื่นเราก็มาเบิ่งวิธีทำกันก่อนเลยครับ น้ำเดือดแล้วก็ใส่ข่าครับพี่น้องครับ ใส่ตะไคร้หั่นลงไป ข่าหั่นลงไปครับพี่น้องครับ ใบบักกูดใบใหญ่ๆ งามๆนะครับ ใส่ลงไป บัดนี้ก็ตามด้วยปลาแดกตอนครับพี่น้องครับ ปลาแดกตอนโหน่งๆนัวๆครับ ใส่ลงไปหมดตอนเลยพี่น้อง หลังจากใส่เรียบร้อยแล้วเราก็ปิดฝาไว้จักหน่อย ท่าให้หม้อมันเดือดนะครับ หม้อมันฟดขึ้นมา เปิดฝาออกครับพี่น้องครับ บาดนี้ก็ใส่ปลาดุกเลยครับพี่น้องครับ เอาปลาดุกตัวกำลังพอดีครับพี่น้องสองตัวนะครับ ใส่ลงไปยั่วๆเลยครับ ต้มลงไปในหม้อน้ำปลาแดกเรา ปิดฝาจักหน่อยครับพี่น้องครับ พอหม้อใกล้เดือดแล้ว เปิดฝาออกครับพี่น้องครับ บาดนี้ขั้นตอนต่อไปเราก็ กรองฟองอากาศออกเด้อพี่น้องเด้อ ตักฟองมันออกครับ นี่มีฟองเท่าใดตักออกให้หมดเลยครับพี่น้องครับ หลังจากนั้นแล้วก็ใส่หอมครับพี่น้องครับ หอมแขกหัวใหญ่ๆ หั่นเป็นสี่เปียงครับพี่น้องครับ เอาใส่ลงไปตามด้วยกระเทียมนะครับพี่น้องครับ กระเทียมเป็นหัวๆครับพี่น้องครับ กระเทียมกลีบใหญ่ใส่ลงไปครับพี่น้องครับ และก็นี่ครับลูกโดดครับพี่น้องครับ ลูกโดดใส่จักกำหนึ่งโลดพี่น้องครับ ยังค่อยแซ่บ ปิดฝาอีกเทื่อนึงครับ หม้อเริ่มเดือดแล้ว เปิดฝาออกครับพี่น้องครับ บาดนี้ก็มาอยู่ในขั้นตอนการตักฟองออกนะครับ ตักฟองอากาศออกอีกหน่อยนึง แล้วก็ปรุงเครื่องด้วยเกลือนะครับ เกลือนิดหน่อยนะครับพี่น้องครับ เพิ่มความนัวนะครับผม และที่ขาดบ่ได้เลยคือผงนัวครับพี่น้องครับ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายครับพี่น้องครับ ใส่ลงไปแล้วก็เพิ่มเติมความเข้มข้นน้ำปลาร้าต้มสุกจักหน่อยนะครับพี่น้องครับ เติมลงไปคนนิดหน่อยครับพี่น้องครับ คนพอให้มันเข้ากัน อ่า ซิมน้อยหนึ่งครับพี่น้องครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใส่ผักชีใบเลื่อยนะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับผม นี่นะครับหน้าตาโอ้ยพี่น้องเอ้ยมาเป็นตาแซ่บคัก ปลาดุกต้มปลาแดก ปลาดุกนาโตน้อยๆกำลังพอดีไปแซ่บๆนำกันครับ
สวัสดีครับพี่น้องป้องปายทุกท่านสุขบูสุขคนครับมื้อนี้ก็มาพ้อบ่าวต้นคือเก่าครับพี่น้องครับทางช่องบ่าวต้นผู้คุมไทบ้านครับพี่น้องครับมื้อนี้มาพ้อกับบ่าวต้นกับมาพ้อกับความแซ่บความนัวคือเก่าครับพี่น้องครับนั่นก็คือเมนูที่บ่าวต้นนำเสนอมื้อนี้ครับพี่น้องครับปลาดุกต้มปลาแดกนะครับพี่น้องครับนะครับปลาดุกนาบ้านเฮาครับพี่น้องครับเอามาต้มปลาแดกเปื่อยๆครับพี่น้องครับเบิ่งดูโอ้โห แซ่บคักอีหลีครับพี่น้องครับ นี่เอ่อแนวต้มเฮาใส่เฮาก็มีลูกโดดครับพี่น้องครับลูกโดดหน่วยกำลังพอดีพอดีครับพี่น้องครับมีกระเทียมนะครับกระเทียมโทนกระเทียมหัวใหญ่นะพี่น้องเนาะแล้วก็มีหอมนะครับมีหอมหอมแขกนะครับหัวใหญ่ๆนะครับพี่น้องแล้วก็ทางพี่นะครับผักแก้มก็มีบักทั่วครับพี่น้องครับบักทั่วบักแตงนะครับบักแตงหวานๆและที่ขาดบ่ได้เลยก็คือผักสลัดครับพี่น้องครับผักสลัดกรอบๆแซ่บๆครับพี่น้องครับบรรยากาศกะบ้านๆบ้านเฮาคือเก่าครับพี่น้องครับกินใต้ร่มไผ่ บรรยากาศนี่คักอีหลีครับพี่น้องครับลมแห้งๆอันทางพุ่นนี่ก็เป็นฟาร์มจิ้งหรีดครับพี่น้องครับทางหลัง <laughs> ทางหลังทางพุ่นก็เป็นฟาร์มจิ้งหรีดเดี๋ยวให้มันใหญ่นะครับจักหน่อยก็สิมาทอดมาขั่วสู่พี่สู่น้องเฮาแซ่บๆครับพี่น้องครับ ครับก่อนอื่นนะครับเนาะเพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลานะครับพี่น้องครับเพิ่มความแซ่บความนัวนะครับให้กับ ปลาแดกนะครับให้กับปลาดุกต้มปลาแดกเฮา อ่าเอาบักพริกป่นนะครับหรือว่าพริกผงบ้านเฮานะพี่น้องเนาะโห้ยใส่จักหน่อยครับพี่น้อง เพิ่มความแซ่บความนัวอื้อหือ โอ้ยหมดเมี่ยงเลยพี่น้องเด้อความแซ่บบาดนี้ เผ็ดกำลังดีครับพี่น้องครับหันบ่เผ็ดมันก็บ่แซ่บ มามาเด้อครับเด้อผู้ใดยังบ่กินข้าวกินน้ำก็ได้มากินกับบ่าวต้นครับพี่น้องครับมาพร้อมกับกล่องข้าวน้อยขาแม่คือเก่าแต่ว่ามื้อนี้บ่ขาแม่เด้อพี่น้องเด้อแม่เป็นผู้หนึ่งให้กินนะครับ กล่องข้าวน้อยฮักแม่ครับพี่น้องครับมื้อนี้ เบิ่งดูพี่น้อง ปลาดุกกัดเปื่อยคักครับพี่น้องครับเปื่อยดีแห้ง สดกระเทียมใส่น้ำพี่น้องครับ กระเทียมแล้วก็ลูกโดดเบิ่งดูพี่น้องลูกโดดลูกใหญ่ๆนะครับ อื้อหือ เอาบักหอมใส่น้ำพี่น้องนี่ หอมแขกหัวใหญ่ๆครับ มามาพี่น้องคำนี้โอ้โหสุดยอดเลยครับอัน อื้อหือ นัวแห้งพี่น้อง อืมแตงกระหวานดีครับ นี่นะครับลูกโดดใส่น้ำ กระเทียมใส่พร้อมโอ้แซ่บคักครับพี่น้อง พูดนะพี่น้อง เบิ่งหางปลาดุก อืมแต่สวรรค์คักเบิ่งดูครับ เปื่อยดีคัก โตกำลังพอดีครับปลาดุก อื้อหือดูพี่น้อง เอาลูกโดดแก้มน้ำครับ อืม ซดใส่ลูกโดดแซ่บๆครับพี่น้องครับ แซ่บบ่บรรยะบรรยัง เปื่อยคักครับ ทั้งเปื่อยทั้งแซ่บทั้งนัว โอ้ยหมดเมือง กระเทียมต้มใส่ปลาแดกหวานหวานพี่น้อง อืม ลูกโดด อืม แซ่บครับพี่น้องเด้อ อืมลูกโดดครับทำยังไงสวยลงรถ อืม โอ้ยสุดยอดอีหลีครับพี่น้องครับแนวกินมื้อนี้ ต้มปลาดุกใส่ปลาแดกครับพี่น้องครับโอ้ยเฮ็ดรสชาติลาวๆบ้านๆบ้านเฮากินกับบรรยากาศบ้านๆจังซี่สุดยอดอีหลีครับความแซ่บความนัวมึงดูพี่น้อง กล้องเขาน้อยๆจะว่าเกลี้ยงตับแล้วครับพี่น้องครับอย่าไปกินหลายกินน้อยๆนะครับกินเพราะมันอยากเพราะมันแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ กินเข้ากับบรรยากาศบ้านๆนะครับพี่น้องครับก็ผู้ใดเบิ่งวิธีทำแล้วก็ไปเฮ็ดตามที่บ่าวต้นพาเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดง่ายง่ายครับพี่น้องครับบ่ได้มีอิหยังซับซ้อนนะครับบ่ได้มีอิหยังยากนะครับเฮ็ดง่ายๆ นะครับครับก็ขอบคุณนะครับเด้อพี่น้อง เอฟ ซี บ่าวต้นทุกท่านทุกผู้ทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมในคลิปนี้นะครับผมคันฮักกะกดไลค์ได้อพี่น้องเด้อถูกใจก็กดแชร์เบิ่งแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามทางช่องบ่าวต้นผู้คุมไทบ้านนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวบ่าวต้นก็สิมีเมนูอีหยังเอามาเฮ็ดสู่พี่สู่น้องเฮาเบิ่งแล้วก็มีวิธีทำนะครับเฮ็ดให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งเอาไปเฮ็ดตามก็ได้เด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดง่ายๆนะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้าครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้บ่าวต้นไปแล้วครับสวัสดีครับ